สวัสดีครับ มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ใต้ตารางเรือนครับ ใต้เถียงนา อันนี้คือบักอือที่เอามาจาก ทุ่งนาที่ สาวตุ๊กตาเพิ่นปลูกไว้ครับ ปลูกถิ่มไว้ แต่หน่วยบ่ใหญ่ครับ มันเป็นบักอืออิหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้นพันธุ์อิหยังก็บ่รู้ครับ แต่ว่าหน่วยมันส่ำนี้ นี่ลูกขมุนสองตัว <laughs> เลียไม้เลียมือ จะนำเสนอนี่ครับ ขอนม่วงครับ แต่ว่า ตอนเจาะบ่ได้ถ่าย ให้เบิ่งครับ เจาะใส่เสื้อเห็ด จะลองเบิ่งครับ เป็นครั้งแรกว่าจะได้ผลบ่ แต่ว่าเพิ่นว่ามันก็ปลูกบ่ยากหรอกครับ พอใส่เสื้อแล้ว รอให้มันเดินเชื้อนะครับ รูรูที่เจาะ นี่ครับ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอาถี่ส่ำใดผมก็ประมาณเอาครับ อันนี้ อันนี้เอาไม้อุดครับ เอาไม้อุด ท่อนหนึ่งสองด้าน แต่ว่าท่อนใหญ่นี่ รอบเลยครับ ท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่สั้นๆครับ อันนี้บ่แม่นครับนี่ นี่ นะครับนี่ แล้วก็ท่อนคูคีรีครับก็เจาะใส่คือกัน รอเบิ่งครับ พอดีสั่ง เสื้อเห็ดมาทางออนไลน์ครับ ลองเบิ่ง ตอนนี้ฝนตกแดดออกครับ <laughs> เที่ยงจังปางฟ้าฮ้องฮึมฮึมมาว่างั้น ฝนตกนะครับตอนนี้ เม็ดฝนบางๆ แต่ว่าแดด <laughs> โอ้ย นับมื้อเป็นไปทั่วครับบ้านเฮา นี่ครับว่าจะเอาไว้ตรงนี้ กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ เผาตอไม้อยู่ เผาตอไม้เดี๋ยวตอไม้ออกก็สิเอาน้ำพักออก แล้วก็จะ เอามาเลี้ยงไว้นี่ครับ เลี้ยงไว้นี่แล้วก็สิเฮ็ดโครงหลังคาขึ้น ติดตามตอนต่อไปครับ ตอนนี้เฮ็ด เฮ็ดหลายอย่าง ในระยะเวลาที่เผาอันนี้ก็ ทำความสะอาดตรงนี้ก็ เดิน เดินปลั๊กไฟครับ <laughs> เดินเองครับ เดินห้อยนี่ ง่ายๆครับ เดิน เดินเอาเอง เดินแบบ ตามความถนัดของเจ้าของบ่ได้ เรียนบ่ได้อิหยังมาครับ เดินติดกล้องครับ อันนี้ครับ กองไฟนี่เนาะห้างนกเข้าไป เฮ็ดห้างละ เฮ็ดติดกล้องไว้แล้วตัวหนึ่งครับนี่ ติดกล้องแล้วตัวหนึ่ง เฮาก็ใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตรายปีครับ แฮงดีอยู่ นี่ครับที่จะนำเสนอก็อันนี้ละ ว่าจะสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าหลังจากที่ซ่อมแล้วครับลงไปตัดหญ้าให้สาวตุ๊กตาเบิ่ง เสื้อเห็ดเราก็สั่งมาครับนี่เสื้อเห็ดก็ได้ หกแน่แล้วครับจะเอียงเป็นเอียง บ่ได้เมียน ถ้าจะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ครับนี่เสื้อเห็ดเรา เห็ดเดินดีครับขาวหมดแล้วว่าในเบิดอยู่ เดี๋ยวสงสัยต้องมาเจาะอีกครับปลูกอีก ไฟ ฮ้อน มันฝนจะไม่หรอห้องตึมๆมากเลย ไปแล้ววันนี้ห้องมากครับ ฮ้อนพออยู่น้ำข้น <laughs> ไปอาดลาครับ ห้องมากคักๆแล้วก็ไป นี่ครับไปเฮ็ดแท่งน้ำตรงนี้แหละครับยาแท่งน้ำ เขาก็เดี๋ยวท่อเทิร์นกันขึ้น ก็ต่อน้ำขึ้นครับน้ำโซลาร์เซลล์ ก็ต่อออกไปไว้ทางโฮดพักแต่ว่าบ่ทันได้เป็นระบบนะครับมันกำลัง หลายอย่างหลายแนวมันบ่ได้ใจจดใจจ่อเฮ็ดแต่อันใดอันหนึ่งครับ พอดีเฮ็ดปูน เฮ็ดปูนไว้ปูนมาแห้งก็แล่นมาเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนี้ได้ปูนแห้งก็เล่นเป็นรูปปูนไอ้จั่งแล่นหน้าแล่นหลังครับเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแต่ว่าก็บ่ได้เร่งหรอกครับ ซิวๆสไตล์ของเจ้าของนี่แหละครับเฮ็ดของเจ้าของเอง โซนตรงนี้หนูขั้วใหญ่ครับเดี๋ยวจะมา จะสูบน้ำโซลาร์เซลล์มา น้ำท่วมคอไว้ก่อนครับหนูอยู่นี่โอ้ยกล้วยบักใหญ่ครับ มันขุดลอดหัวเขาว่าทั้งในพร้อมตรงนี้ หนูขั้วใหญ่เพิ่นมาเอาไปแล้วครับเมื่อเช้านี่ก็ กระรอกตกถังนะครับ <laughs> แต่เลียตูน กระรอกตกถังน้ำตรงนี้ครับนี่ พอดีผมเอา ถังน้ำมา เก็บน้ำไว้แต่ หดผักยามมื้อเช้า มันกระรอกมันมาจังไดผมตกลงไปมันขึ้นบ่ได้ครับตาย มื้อเช้านี่บ่เห็นกระรอก พอสายๆมาย่างไปเบิ่งเอ้ากระรอกตกน้ำตาย เสียงฝนครับพวกแรกพวกแรก นี่แหละครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับว่าเฮ็ดหยังต่อไป